สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ วันนี้แม่แก้วพามาตัดผักนะคะ ตัดผักไปผัดค่ะ ตัดผักไปผัดนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักสดๆจากสวนนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เนาะแม่แก้วพามาตัดผักค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไป ผัดหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะนี่ เอาไปผัดหรือไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเวลาเราล้างเราก็ แกะอันนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดอีกนะคะ ตัดไปผัดนะคะ เพื่อนเนาะ ผักไร้สาร ตัดเราก็จะให้เหลือตอไว้นะคะ ให้เขารัดใหม่นะคะเนาะ อวบๆสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย ตัดแล้วเราก็รอไว้กิน ตอสองมันนะคะเนาะ ตัดเสร็จเราก็จะไปล้างนะคะ จะเอาไปผัด หมี่ซั่วก็ได้นะคะเนาะ ไปใส่ผัดหมี่ซั่วหรือว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ นะคะ ตัดให้มันเหลือตอไว้นะคะ เนี่ยค่ะแปลงผักนะคะเนี่ย มีกวางตุ้งมีคะน้าเนาะแม่แก้วจะเลือกตัดเอาต้นใหญ่ๆไปก่อนนะคะ กอใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวจะตัดสองต้นนี้นะคะเนี่ย สองกอนี้เนาะ ผักสดๆจากสวนค่ะ ส่วนอันนี้เนาะแม่แก้วจะเอาไว้ ให้มันแตกใหม่นะคะเนาะเอาไว้กินเป็นตอสองนะคะ ใบเป็นตอสอง ผักไร้สารนะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะมีแมลงกัดใบไปบ้างนะคะเนาะ แม่แก้วไม่ได้ใส่ เนี่ยแม่แก้วจะเอาไปผัดค่ะเนี่ย ผัดเจ ช่วงนี้เทศกาลกินเจจะไปผัดใส่หมี่ซั่วค่ะเนาะ ผัดใส่หมี่ซั่ว กรอบมากเลยค่ะเนี่ย เอาไปคั้นส้มก็ได้นะเนี่ย คั้นส้มก็กรอบนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาตัดผักแล้วก็ล้างผักนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าไปขายประมาณนี้ก็ประมาณ 10 บาทนะคะเนี่ย ใช้กำละ 5 บาทนะคะเนาะ เนี่ยมัดกำละ 5 บาทนะคะ มัดกำละ 5 บาทเนาะ จะเป็น 10 บาท ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ผักคะน้ากำลังงามเลยค่ะนี่ ผักคะน้าก็จะไว้ไปผัดนะคะนี่ ผัดได้หนึ่งจานเลยนะคะนี่ งามมากเลยค่ะ